ครับ มือ คลิปก่อนผมบอกถึงเกี่ยวกับศูนย์ดำรงธรรมนะครับศูนย์ดำรงธรรม นี่ผมก็สิเว้า เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับศูนย์ศูนย์ดำรงธรรมอีกอีกคือเก่านะครับนะลิ้นอ่อนลิ้นพัน ศูนย์ดำรงธรรมระหว่างเมื่อวานคลิปก่อนผมบอกถึงเกี่ยวกับ เป็นผู้ร้องนะครับแต่บัดนี้ผม ถือกร้องนะครับก่อนนี้ถือกร้อง กับผมก็สิเว้าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับศูนย์ดำรงธรรม ก็คือ ศูนย์ดำรงธรรมการตั้งขึ้นก็ได้ฟังแล้วเนาะรายละเอียดเมื่อวานนี้นะครับว่าตั้งขึ้นมาแบบใดอย่างใดชอบมาพากลจังใดแบบใดตั้งนั้น ชอบมาพากลอยู่แต่ว่าการบริหารจัดการน่ะ บ่อยาก ได้เรื่องปานใดนะครับ เพราะนั้นแล้วมื้อนี้ผมสิมาเว้าเกี่ยวกับ กรณีผมถือกร้องนะครับผมถือกร้อง ก็ สิยกตัวอย่างนะครับในชุมชนน่ะ ชุมชนใดก็สร้างหมู่บ้านใดก็สร้างนะครับที่จะมีการร้องเรียนนะ การร้องเรียนผมบ่ได้ต่อต้านนะครับผมส่งเสริมอยู่ แต่ว่าการร้องเรียนถ้าร้องเรียนใน หลังจากพูดคุย นะครับจังค่อยไปร้องเรียนอันนั้นผมส่งเสริมนะครับแต่ว่าบ่แม่นไปร้องเรียน ก่อนจังค่อย คือคือหลักร้องเรียนมันสิแตกต่างกันนะครับหลักร้องเรียนกับกับร้องเรียนแบบที่ว่าไปถามเพิ่นซะก่อนนะครับถามผู้เฮาสิร้องว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่เป็นจังไดแบบใด ให้ได้รายละเอียดถ้าได้รายละเอียดถูกต้องก็บ่ต้องร้องก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าตอบบ่ได้ตรงตามที่ ตามที่ หลักการนี้มันจะเป็นไปน่ะถ้าตอบบ่ได้อีหลีแสดงว่าทุจริตอีหลีก็จังค่อยไปร้องนะครับก็คือว่าง่ายก็คือร้องเรียนหลังเจรจา อันนั้นผมส่งเสริมนะครับแต่ว่าไปลักร้องเรียนเนี่ย ผมบ่ส่งเสริมนะครับ ก็คือกรณีของผมเนี่ยเป็นลักร้องเรียนนะครับลักร้องเรียน ผมเองก็มาถามทีหลังก็ยังบ่กล้าบอกผมว่า เป็นผู้ไปร้องนะครับก็บ่ายเบี่ยงไป จนมามาฮู้โดยอัตโนมัตินะครับ นะคือที่มาที่ไป ครับคือการร้องเรียนผมนี่ก็คันเว้าง่ายตามหลักแล้วก็ เป็นเว้า การร้องเรียนแบบบ่มี หลักการปานใดนะครับร้องเรียนแบบอ่อนๆนะครับเรื่องอ่อนๆคือคือเรื่องบ่เป็นตาร้องเรียนนะนะแต่ว่าหาหาแนวร้องบ่ได้นะครับเอาเรื่องกระตอกกระแตกไปสิบเรื่องนะครับสิบเรื่องไปร้อง แต่ว่าชุมชนใดที่จะคิดว่าจะมีการร้องเรียนนั่นผมก็สิขอแนะนำซะก่อนว่าการสิร้องอีหลีนะให้ไปถามซะก่อนนะครับจับเข้าคุยเลยนะครับเพราะว่าในชุมชนเฮาเนี่ยมันบ่มีผู้ใดดอกมีแต่พี่แต่น้องกันทั้งนั้นล่ะนะครับไปจับเข้าคุยเลยว่าอันนี้เจ้าเฮ็ดจังใด มันเป็นจังไดถ้าได้คำตอบดีก็ผ่านไปถ้าบ่ได้คำตอบอึ้งอั้งนั่นน่ะจังค่อยไปร้องค่อยสิร้องเจ้าเด้อบาดที่นี่นั่นคือคือคือการร้องเรียนที่ถูกต้องนะครับอ่าร้องเรียนที่ถูกต้อง ในส่วนของผมนะครับ ผมเองก็ยังบ่ฮู้เลยนะครับอ่าแต่ว่าก็เป็นการสร้างเรื่องขึ้นมานำนะครับปั้นเรื่องขึ้นมานำแล้วเอาไปร้องนะครับ สร้างก็คือไปตั้งแต่รายชื่อก็ไปตั๋วเอานะครับไปตั๋วเอารายชื่อมารวมลงชื่อไปตั๋วเอานำเพิ่นว่าสิเอาไปเฮ็ด ธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินนะครับบางคนก็ ให้มา บางคนก็บ่ให้ก็มีแต่ว่าบางคนที่เพิ่นบ่พอใจเฮาเพิ่นก็บ่หาแต่ตั๋วเพิ่นดอกเพิ่นเอามาให้เลยนะครับเอามาให้เลยนั่นก็คือเป็นเป็นความคิดเห็นคนละส่วนเนาะ นะครับแต่ว่าของผมนี่ไปตั๋วเอาของเพิ่นนะครับไปตั๋วของเพิ่นมา ก็ผมก็ฮู้อยู่ดอกว่ามีรายชื่อผู้ใดแน่นะครับอ่าไปร้องเรียน เอามาร้องก็เป็นเรื่องที่บ่เป็นเรื่องนะครับเรื่องเรื่องแบบว่า บ่สมควรที่จะไปร้องอะถ้าธรรมดาถ้าแม่นผมก็ คงจะบ่อยาก จะขอไปอำเภอพุ่นล่ะนะครับแต่ว่านี่ก็ของผมเนี่ยเพิ่นก็ร้องไป ผลก็สอบนะครับผลสอบก็ คือยุติไปหมดล่ะนะครับบ่ บ่ผ่านว่าไงบ่ผ่านการสอบเพราะผมก็ตอบได้หมดทุกหมดทุกอย่างจนผู้สอบเพิ่นนี่ว่า มันเป็นที่ความบ่พอใจของชุมชนเองนะครับมันคือคือว่าไงบ่มีเรื่องเล่าที่สมพอจะไปร้องนะนะนะครับแต่ว่าก็เอาไปร้องกันเพราะว่า ก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับความนี่ก็ ในส่วนชุมชนนี่หลายๆคนคงสิเข้าใจในตรงนี้อยู่นะครับความพอใจกับความบ่พอใจนะครับ ของผมนี่สิบเรื่องนะครับไปร้อง ผมก็ไปตอบแต่ว่ามันก็วุ่นวายนะครับสร้างความเสื่อมเสื่อมเสียให้ชุมชนล่ะการร้องเรียนบ่แม่นแนวดีนะครับ ถ้าเราถามกันมีหยังไทยถามกันในชุมชนน่ะมันก็สิ เป็นการชุมชนที่สามัคคีนะครับแต่ว่าถ้า มีหยังจอบถ้าเขาไปร้องเอาไปนั่นเนี่ย แม้แต่หน่วยงานรัฐ ทางในอำเภอเองเพิ่นก็บ่ส่งเสริมเฮาดอกครับเพราะว่าชุมชนเกิดความแตกแยกนี่มีโครงการหยังมาเพิ่นก็ยังบ่อยากให้นะครับเพราะว่ามันมันย้านไปเป็นผลกระทบไป อันนี้คืออันนี้คือความจริงนะครับบ่ว่าไปร้องเจ้าของไปร้องแล้วโอ้เก่งเว้ยมีผู้ตรวจสอบเก่งดีจังซั่นบ่แม่นนะครับ คือชุมชนเนี่ยเพิ่นต้องการความสามัคคีอยู่แล้วล่ะในชุมชนมีหยังให้ค่อยเว้าค่อยจากันนะครับถ้าชุมใดที่มีการร้องเรียน นั่นล่ะคือทางการเพิ่นก็เพ่งเล็งอยู่กัน มีโครงการตกมาเพิ่นก็บ่อยากกล้าให้ปานใดระมัดระวังนะครับระมัดระวังคือซึ่งเป็นเป็นผลเสียกับชุมชนเองนะครับอันนี้ ความ ความความความบ่สามัคคีเกิดขึ้นกับชุมชนเฮาแล้วมันก็นั่นล่ะคือความ เสื่อมเสียมันก็ ตกมากับชุมชนชุมชนเฮาเองนะครับเพราะนั้นแหละผมถึงได้ว่าถ้ามีหยังให้เว้ากันซะก่อนนะครับ ซึ่งของผมเองนี่ก็ ไปร้องนะครับไปร้อง พอผมได้รับหนังสือ ว่าให้ ผู้ใหญ่บ้านนี่เข้ามา รับหนังสือด่วนว่าซั่นนะครับผมก็เข้าไป ไปว่าหนังสือร้องเรียนนะครับผมก็ออกมาเพราะงงคือกันล่ะครับงงเอามาเบิ่งมาอ่านโอ้เป็นข้อร้องเรียนสิบข้อผมก็เลยมาฮอดบ้านผมก็เลยมาถามนะครับด้วยด้วยด้วยความความซื่อสัตย์นะความซื่อสัตย์ความบ่คิดว่าจะมีผู้ใดที่จะร้องนะครับเพราะว่าเฮาประชุมกันดูอีหลีจังชุมชนผมนี่ประชุมดูดูเป็นตานายครับแต่ว่าบ่มีข้อเสนอในที่ประชุมนะครับบ่มีข้อเสนอที่ประชุมกลับเอาไปร้องเรียนผมก็เลยมาถามผู้ผู้ผมผู้ผมสงสัยนั่นล่ะมันก็ว่าผมไปถามว่าแม่ของเออมีหนังสือร้องเรียนผู้ใหญ่บ้านพ่อฮู้บ่เจ้าพ่อฮู้บ่ว่ามันแม่นผู้ใดไปร้องตอนนั้นผมก็ทันฮู้จักว่าผู้ใดนะครับเพิ่นก็บอกเลยว่าครับบ่นะผู้ใดอ่ะอ่าเว้าแบบตาซื่อนะตาซื่อนะครับบ่นะผู้ใดคือสิไปเฮ็ดนะครับบอกทำนองนั้นเลยนะครับแสดงว่าโอ้บ่บ่บ่ไหวนะครับแบบนั้นเนาะถามสองคนนะครับถามสองคนคนหนึ่งก็ห้วยจักแล้วเด้อบ่ฮู้จักล่ะว่าซั่น <laughs> ผมก็ผมก็อยากหัวอยู่ครับถ้าก็คือยังผมว่าแต่ตอนแรกเลยครับว่าเป็นหยังคือยังสิสิเป็นลักร้องเรียนนะเป็นหยังคือบ่บอกตรงๆว่าเจ้าตัวข่อยสิไปร้องเรียนเด้อเจ้าเฮ็ดอันนี้บ่โปร่งใสนะคือเป็นหยังคือบอกตรงๆเป็นลักร้องนะครับมันก็สร้างความเดือดร้อนให้ผมอยู่นะครับสร้างความเดือดร้อนคือเฮาก็มีการมีงานอยู่เนาะนะครับก็ไปร้องนั่นแหละเพราะนั้นแล้วการร้องเรียนกับผลสอบนะครับผลสอบออกมาก็คือบ่มีหยังนั่นแหละคืออย่างผมบอกตอนแรกแหละอันนี้รายละเอียดตรงนี้แต่ว่าสำคัญยิ่งนะครับก็คือไปแจ้งความเท็จนะครับร้องเฮาแล้วคิดว่าเฮาสิคิดว่าอ่านไว้เลยว่าคือเฮาจะผิดบัดนี้จะเอาอาญาผมต่อน่ะนะนะครับคือคือว่าไงจะพอว่าภาษาบ้านเฮาว่าจะเอาให้กันตายไปข้างหนึ่งเลยเหรอนะนะครับไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความมันก็กลายเป็นแจ้งความเท็จตัวบัดนี้นะครับบ่ทันได้บ่ทันได้สอบแล้วแต่ว่าไปแจ้งความรัฐไว้แล้วทางโรงพักนะครับทางร้อยเวรเพิ่นก็โทรมาหาผมเพิ่นมาฝากความไว้กับปลัดผู้เพิ่นสอบนะครับให้เบอร์โทรไว้ก็ผมก็โทรติดต่อเพิ่นว่าบอกให้ผู้เพิ่นมาแจ้งความน่ะมาถอนแจ้งความเด้อเพราะว่ามันเป็นการเป็นแจ้งความเท็จนะครับอันนั้นซ้ำนี่ก็ฮู้แล้วเนาะนะครับว่าแจ้งความเท็จผมก็ด้วยดีแหละผมบ่ได้อยากมีเรื่องมีราวเนาะผมก็มาบอกเพิ่นดีๆไอ้คือเก่าล่ะนะครับบอกเพิ่นว่าพวกเจ้าแจ้งความไว้ไปถอนเด้อก็ได้พากันไปแล่นถอนแจ้งความนะครับเพราะว่าถ้าบ่ถอนแจ้งผมก็ขู่ไว้เนาะขู่ไว้นะว่าผมก็บ่ได้ขู่ขู่ดอกคือคือเอาจริงแหละถ้าถ้าแม่นบ่ถอนนะเพราะว่าผมสิแจ้งความคืนคือกันว่าแจ้งแจ้งความเท็จนะครับไปแจ้งความเท่ากับว่าโอ้ก็เพียงแต่ร้องเรียนเฮาก็ลำบากแล้วเนาะลูกเฮาก็เรียนครอบครัวเฮาก็มีค่าใช้จ่ายหลายสิ่งหลายอย่างอ่าลูกเฮาก็กำลังเรียนอยู่นะบ่ได้บ่ได้คำนึงถึงหันนะครับอยากให้คนอื่นตกทุกข์ได้ยากนะครับตกระกำลำบากไปแจ้งความเพื่อจะ กะว่าสอบแล้วผิดคักอ่าผิดคักทางวินัยมันก็สิโดนบัดนี้ก็เอาอาญามาอีกเอามันติดคุกอีกคือสิคิดว่าทางนอกนั่นล่ะครับนี่นี่ขนาดบ้านเดียวกันนะครับชุมชุมชนเดียวกันนะ ถึงเฮ็ดถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมก็ด้วยความหวังดีอยู่ผมก็บ่ผมก็บ่อยากสิยาวเนาะบ่อยากแจ้ง คืนผมก็เลย เอิ้นมาดีๆล่ะเอิ้นมาบอกว่าพวกเจ้าไปแจ้งความบ่ ไป ไปถอนเด้อร้อยเวรติดต่อมานะครับผมก็บอกว่าจั่งซั้น ให้ให้ไปถอนถ้าบ่ถอนมันสิเป็นการแจ้งความเท็จพวกเจ้าสิหนักเด้ ก็พากันแล่นเลยแหละครับตาตีตาล้าน ไปถอนแจ้งนะครับนี่คือผมก็เลยบอกฟังนะครับผมก็เลยว่าการการไปร้องเรียนหรือว่าการไปจังใดนั่นนะครับในชุมชนนำกันนะให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันบ่แม่นว่าสิเอากันให้เป็นให้ตายนะครับ ซึ่งแต่ก่อน ซอยเหลือ ก็ซึ่งเป็นผู้ที่ผมเคยซอยเหลือแหละครับซอยเหลือมามาแต่ใดเท่าใดมียังซอยเหลือกันแต่ว่าใช้ซอยเหลือเป็นทรัพย์สินเงินทองก็ผมก็บ่มีดอกแต่ว่าซอยเหลือเท่าที่ผมซอยได้นะครับผมเป็นจังซั่น แต่ว่าพอมา เป็นหยังบ่ฮู้ครับ นะครับบ่ฮู้จักคือกันไปลอง ก็ก็ก็ไปร้องเรียนนั่นล่ะไปร้องเรียนก็เอาบักหนักเลยนะครับไปแจ้งความเท็จโอ้ก็ถือว่า บ่เข้าหลักปานใดอยู่นะครับอันนี้ผมเลยเว้าให้ฟังให้เข้าใจ ที่จริงแล้วผมน่ะฮักชุมชนนะครับซอยเหลือชุมชนมาแต่ใดนะครับฮัก ซอยเหลือชุมชนมาแต่ใดแต่ว่า ก็บ่เข้าใจคือกันกลุ่มร้องเรียนนี่ เว้าง่ายก็คือ คำร้องเรียนทุกคำน่ะผมผมเว้าได้เลยกล่าวได้ว่าสร้างสร้างความขึ้นมานะครับสร้างความเท็จขึ้นมา แล้วก็ อัน ที่หลอก หลอกหลอกเป็นเอาข้อความมาหลอกว่าเป็นจั่งซั้นน่ะก็มีอยู่สอง สองข้อนะครับสองสองสามข้ออยู่ในในสิบข้อนี่ เพราะฉะนั้นผมก็บ่อยากอิหยังมากมายเนาะผมก็บ่อยากหลายเรื่องหลายราวปานนั้นผมก็บอกไป ก็คือโตที่มันหนักก็คือโตไปแจ้งความนั่นแหละผมก็จังได้บอกไป ถ้าผมบ่ได้ เป็นทางคันผมเป็นคนแบบจั่งใดจั่งหนึ่งผมบ่บอกนะครับผมก็สิไปแจ้งความคืนเลยว่าแจ้งเท็จนะครับก็สิมันก็สิหนักไปอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะนั้นแล้วก็ ผมก็เลยไปบอกด้วยดีเพิ่นก็ไปถอนด้วยดีก็เลยถอนขึ้นไปแต่ว่าผลสอบออกมา ก็บ่มีหยังนะครับสิบเรื่องบ่มีเอาเอาผิดหยังบ่ได้ว่าง่าย ข้อร้องเรียนที่สิบข้อที่ร้องผมน่ะมันไปเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ผู้ใดบ่ได้เลยล่ะข้อร้องเรียนนี่มันเพราะมันอ่อนมากนะครับแต่ว่าเพียงแต่อยากลองซื่อๆนะครับอยากลองก็บ่ฮู้คือกันตรงนั้น ครับนี่ผมก็เลยเอามาเว้าให้ฟังอาจสิบ่ละเอียดนะครับ คร่าวๆนะครับคร่าวๆแต่ว่าละเอียดลึก ตั้งแต่เริ่มแรกการไปร้องอ่าก็ไปบ่ถึงหม่องแล้วนะครับข้อความการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างบ่ถูกต้องจักแนวนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเขาเจ้าร้อง ร้องใหม่เนาะร้องใหม่แต่ว่า ร้องใหม่แบบบ่ได้ศึกษาหลักการนะครับกับการไปร้อง ผมก็เลยอยากฝากแนะนำชุมชน หลายๆชุมชนนะครับ ที่กำลังคิดจะไปร้องเรียนผู้นำจังซี้ ให้คิดให้ถ้วนทีนะครับบ่แม่นว่าเฮาอยู่นำกันมื้อหนึ่งมื้อเดียวนะครับเฮาอยู่ในชุมชนเดียวกันอยู่นำกันไปจนตายพุ่นล่ะนะครับ คันมีหยังให้เว้ากันดีๆนะครับเว้ากันก่อนถ้าเว้าแล้วถามแล้ว เขาตอบบ่ได้นะครับผู้เฮาสิร้องนี่ตอบบ่ได้นั่นยังค่อยเป็นตาร้องเอาค่อยสิร้องเจ้าเด้อ เพราะว่าเจ้าบ่แก้ไข เงินติว่าสิเงินหมู่บ้านที่ชุมชนติว่า คันเจ้า รับละ ว่าเจ้า เอาไปใช้อีหลีติว่าซั่นคันคันสมมุติว่าเว้าเรื่องเงินเนาะ ถ้าเพิ่นว่าเอาไปใช้อีหลีเจ้าสิใช้คืนบ่ถ้าบ่ใช้คืนข้อยสิไปร้องเรียนเจ้าเด้มันต้องทำนองนั้นนะครับอันนี้บ่เป็นหลัก นะครับบ่เป็นหลักร้องเรียนแบบโดยที่ว่าบ่ฮู้จัก คนคนคนถูกร้องก็บ่ฮู้จักจังซี้นะครับที่จริงแล้วมันมันบ่สมควรปานใดนะครับอันนี้ผมก็เลย เอามา ชี้แจงให้ฟังจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็ถ้าอุปกรณ์เครื่องมือ YouTube ผมลงโต นะครับลงโตแล้ว ทุกสิ่งอย่างมันพร้อมผมก็คงสิ อธิบายเฮ็ดรายละเอียดได้ กว่านี้อยู่นะครับแต่ว่านี่ผมเอามาเป็นการ ฝึกเบิ่งนะครับฝึกเบิ่งอุปกรณ์ผมแล้วก็เบิ่งใน หลายๆส่วนนะครับซึ่งก็จะได้ปรับปรุงไปผมก็เลยแต่ว่าเอานี่แหละเอาเอาเอาความจริงมาว่านะครับในในการฝึก ฝึกเบิ่งอุปกรณ์นะครับเอาก็จังใดก็ ขออภัยเด้อถ้ามันบ่ชัดเจนจังใดนั่นนะครับ เอาจังใดนี่ก็ผมก็บ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดดอกเพียงแต่ผมบอกว่าในกลุ่มที่ร้องเรียน ในชุมชนผมนะครับเอาจังใดก็ ฝากไว้ตรงนี้นะครับถ้ามีรายละเอียดต่างๆบ่แม่นรายละเอียดนะครับถ้ามีอุปกรณ์อื่นอุปกรณ์อีกที่มันชัดเจนกว่านี้ผมก็สิ มีต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ขอเว้าให้ฟังพอได้เข้าใจบางคนก็สิบ่เข้าใจนะครับบางคนก็ หลายๆคนก็ฟังฟังมากก็เชื่อไปเลยว่าเป็นจั่งซั้นอีหลีนะครับที่จริงแล้วมันมีหลายอย่างกว่านี้นะครับถ้าผมจะบอกไปหมดทุกอย่างแต่ว่าเวลาของ คลิปก็มีส่ำนี้นะครับก็ยุติไว้ ซะก่อนนะครับเอาจังใดก็ ขออภัยหลายถ้าผิดพลาดประการใดครับผมก็ขอขอบพระคุณครับ